สวัสดีตอนเที่ยงตอนครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกฝนตกกำลังขึ้นสะพานกาญจนาครับพี่น้อง สะพานกาญจนาฝนตก กัปตันใหม่คนขับครับพี่น้อง เพิ่น กัปตันใหม่ ซาลงแน่ละพี่น้องเบาลงแน่ละครับ มาอีกแล้วฝนตก ตกฝนตกฝนตก ชมรับชมบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง คาดทิ้งระยะน้ำเข้าไปนี่ละ คอย ข้านน้ำเขาคอยเดินคันเร่งเบาๆไปน้ำเขาเรื่อยๆไปนี่นะ เดินเลยแห้งไปแห้งเพราะเครื่องมันใหญ่ <laughs> เดินแห้งไปแห้งง่ายเงือบเลยละ เพราะเครื่องมันใหญ่เนาะ อย่างน้อยๆนิ่มๆมันก็ไปของมัน วันเสาร์ เพิ่นเอารถไปส่งไสเนาะ คนขั้นนี้ก็เข้าซ้ายได้เพราะว่าข้างหน้ามันว่าง ไปเรื่อย ไปฮอดเร็วก็บ่ได้ขึ้นง่ายคือเก่ามัน ออกไปเรื่อยๆ
รอคำรอดดึกคือเก่าเลยเนาะ รอพอบางปลามาลงคือเก่า
เออ
แม่นบ่
แม่น สงสัยม่วนอยู่นำพวกนั้นนำคือ ม่วนส่วนหนึ่งสิอยู่นำพวกนำบ่จัก
แม่นแล้ว
แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องน้ำลง ช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาลงครับพี่น้อง ขี้เลนเต็มเลยมัน อ๋อขี้เลน ขี้ตมบ่
เรือเรือใหญ่จอดได้แล้วเนาะ
เออจอดมันไปบ่ได้
ไปบ่ได้เด้อ
ติดท้อง ฝนตก บรรยากาศมุมสูงไปนำกันครับ ดูไปเรื่อยๆครับพี่น้องบรรยากาศมุมสูงซ้ายรถจอดแอบชิดเส้นขวาจักหน่อยเด้อเฮา ชิดเส้นขวาก็ได้ มาจอด ขึ้นกี่ได้มาขึ้น
หึ
ขึ้นกี่ได้มาขึ้น
มันขึ้นนี่วะ
เออ
ขึ้นเกียร์เกียร์วะเกียร์เก่า
เออ ไปเรื่อยๆลงแล้วบัด
ลงเกียร์สิบ
เออ ประมาณนั้นก็ลงสิบเอ็ดสิบสองมันเร็วโพด
เจียแม่นครับมันเร็ว
เร็วแล้วย้านม้วนเหี่ย
อืม
เต้นดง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 
นี่ ลงลงเกียร์สิบขึ้น
เออเกียร์สิบก็ค่อยเบรก เป็นจังหวะลง
นี่ละนี่ละนี่ละ ลงต่ำนี่ละ
เออ
อีกอย่างรถรถมันหนักนำกำลังส่งมันมันหลายแม่นบ่มันก็
หลายนั่นแหล้ว
ลงเวะแฮงไวแฮงมันหนักมันแฮงไวเนาะ
อาศัยเกียร์ว่างลงนะ
อืมบ่แม่นเกียร์ว่าง
ขนาดลงเกียร์สิบก็ยังดันเออเออเออลงอยู่นะ บรรยากาศดีครับพี่น้องเลย ฝนตก เสาร์เสาร์เท่าไหร่วะสิบเอ็ดบ่แม่นบ่
ได้ครับ
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดบ่
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด
เสาร์ สิบเอ็ดเดือนห้าหกเจ็ด เพื่อนก็ พักผ่อนว่าสิพาเฮ็ดรถบ่เฮ็ดดอกมื้อ พักผ่อน อาทิตย์ใดบ่ได้ลุยงานจั่งเฮ็ด เมื่อยล้าก็พักผ่อน มื้อ เสาเข็มตั่ว เสาเข็ม ถ้าเราสิแล่นต่ำกว่าหกสิบ อยากแล่นนุ่มๆต่ำกว่าหกสิบเกียร์สิบสอง บ่อยากให้มันเปลี่ยนเกียร์เราดึงขึ้นมาอีกล็อกหนึ่งมันสิบ่เปลี่ยนเกียร์
แม่นบ่แม่นบ่
บ่เดะตัวนี้ เราดึงตัวนี้ขึ้นมาล็อกหนึ่งอะมันสิบ่เปลี่ยนเกียร์ถ้าเราอยากแล่นนิ่มๆแบบ บ่ให้เกียร์มันเปลี่ยนนะอยู่เกียร์สิบสองนะ
อ๋อ อุยอุยบ่
เออ เราก็ดึงขึ้นมาแก๊กหนึ่งก็อยู่เลยคือตัวนี้มันเป็น manual ถ้าเราบ่บ่กดบวกลบเอามันสิบ่ทดนะ
อืม
มันอยู่เกียร์ใดมันก็อยู่เกียร์นั้นนะ
อืม
แต่ว่าบัดคันจอดนิ่งคันออกตัวต้องลงเด้อคันบ่ลงมันบ่มีแรงออกตัวเพราะมันอยู่เกียร์เราที่เราล็อกไว้นะ
อืม
เราต้องตบลงไปครับอีกล็อกหนึ่ง อันนี้มัน manual เรียนบ่ได้เดี๋ยวมี เวลาไปหม้องซื้ออะไหล่เดี๋ยวสิถามเขามานำอยู่ หานำเขาบ่แพงนะ หานำเขามานำอยู่ เล่น manual บ่ได้
บ่เอาต่ำกว่าหกสิบมัน มันสิ
มันทดเกียร์เด้คันเราบ่ล็อก ทดลงมาก็เออเออเออ
อืม
มาลากเกียร์ใหม่เปลืองน้ำมันอีก <laughs> คันเราอยากแล่นนุ่มๆอยากเซฟๆนะ
อืม
เราก็ล็อกไว้มันก็อยู่เกียร์สิบสองแล่นห้าสิบห้าสิบห้านุ่มๆแทบสิบ่ได้ยินเสียงพู้นแหล้ว บ่ได้เร่งมัน
ออกมาหยัง โอนบ่ไปสุขุมวิท เดี๋ยวไปเทศนี่คือเก่าคนตัว
ข้างหน้ามันสาดเด้ เอ้ยแซง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีสุผู้สุคนขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ